โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง ตรงจรัญแล้วนะครับ ผมก็พอดีว่า เวลาเราออกมาครับ ผมจะชอบออกมาเส้นจรัญนะครับ เพื่อจะเป็นความสะดวกรวดเร็วนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ผม แต่ตอนนี้ นะครับ วันนี้รถติดนะครับรถติดแปลกๆนะครับ ผมข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอย่าลืมนะครับ วันพ่อก็อย่าลืมนะครับ ผมซื้อดอกไม้นะครับ หรืออะไรไปขอขมาท่านนะครับ ที่เราล่วงเกินไปนะครับ ผมทุกอย่างทุกสรรพสิ่งนะครับ ที่เรานะครับ เป็นเด็กไม่ดีหรือเด็กดื้อนะครับ <laughs> นะครับ ผม ก็ตอนนี้ผมกำลังจะกลับไปเปลี่ยนรองเท้าที่บ้านครับ เดี๋ยวเรานะครับ ผมเราต้องรีบทำเวลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเที่ยงเอานะครับ ผมแดดจะร้อนนะครับ แต่ตอนนี้แดดกำลังอุ่นๆกำลังพอดีนะครับ ก็ สบายชิวๆนะครับ เย็นๆดีนะครับผม รถคือเยอะแท้วะ รถเยอะนะครับระวังรถด้วยนะครับ ว้าว นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าใครที่ติดตาม Facebook หรือว่าใน TikTok ผมอยู่เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าสิ้นปีเราจะมีกิจกรรมนะครับ แจกเสื้อนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ติดตามตั้งแต่ผม เรียกว่าไงดีตั้งแต่ผมเปิด TikTok มาเลยนะครับผม ถึงคนติดตามจะได้แค่600นะครับ แต่ยังไงผมก็แจกนะครับ เพราะว่าใครไม่ดูก็ช่างมันครับ แต่เราจะทำครับผมจะลงเหมือนกันครับ ใครไม่ดูก็ช่างเขาครับ เพราะว่าเราลงนะครับเพื่อจะเป็นคลิปนะครับสำหรับเผื่อใครแบบไม่มีอะไรดูก็อาจจะมาดูคลิปผมได้นะครับผม นะครับ รถเยอะจริงนะครับ ขับรถในกรุงเทพ บ่คือต่างจังหวัดเด้วันนี้ ก็นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาถ่ายเป็น vlog นะครับ ไปทานข้าวกับพ่อนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่บังเอิญมากครับ เป็นวันที่ตรงกับวันเกิดน้าผมเองนะครับน้าออนนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เป็นคอยคน support นะครับ ในเรื่องของการเรียนด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับ เป็นคนที่ support นะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับใครที่นะครับ ยังไม่รู้นะครับ ช่องทางการติดตามหรือว่าอะไรนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าเป็นทั้งชื่อเฟซแล้วก็ TikTok นะครับ ฝากไปกดติดตามมันด้วยนะครับ ผมแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับ สิ้นปีเรามีแจกเสื้อนะครับ ผมจะแจกเป็น3รางวัลนะครับ เสื้อมูลค่า350 บาทนะ บอกเลย สายบ้าๆอย่างเรานี่ต้องทำครับ ลงไปเถอะครับ ใครไม่ดูช่างแม่งครับ <laughs> นะครับผม ก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับในการขับขี่นะครับ ขับแบบผมนะครับต้องระวังด้วยเพราะว่า บางทีเราจี้ตูดเงี้ยครับจี้ตูดจนเกินไปนะครับอาจจะเกิดอันตรายระหว่างที่เขาเบรกนะครับแล้วเราลืมนะครับลืมกำเบรกหรือว่าเราเพลินนะครับผม ผมอยากจะฝากไว้คิดนิดนึงระวังด้วยนะ ก็ตอนนี้จะถึงบ้านแล้วนะครับก็ ไม่รู้ดีว่าจะทำยังไงดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันพ่อด้วยนะครับผม ก็ผมอยู่กับพ่อผมมาทั้งสองคนตั้งแต่เด็กๆแล้วครับก็อาจจะ ไม่ได้เจอแม่นะครับผม โอ้มีคนใส่หมวกกับเราด้วยนะครับ <laughs> ก็นะครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่าๆดีกว่าครับเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ อย่าไปคิดอะไรมากครับ กู ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะริเริ่มทำนะครับทำคลิปลง YouTube นะครับผมแนะนำเลยครับกล้องตัวนี้ครับ H9R นะครับผมในราคาที่คุ้มค่าจริงไม่ถึง 2,000 บาทนะครับผมอันนี้จะเป็นคุณภาพนะครับ 1080p 30 เฟรมนะครับตอนนี้มันอาจจะไม่ชัดมากเกินไปนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ว่าซื้อพวกคอสูงๆนะครับคอ4หรืออะไรอย่างเงี้ยครับของ Memory Card นะครับเพื่อนะครับจะได้ปรับภาพ 4K นะครับชัดแบบ GoPro ที่ว่าราคาแพงๆนะครับผม ยังชัดได้แน่นอน โอ้ เบ้าหลุด 7K ไป นะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าเสร็จเดี๋ยว ผมจะตัดคลิปมาเจอกันต่อนะครับ ก็ ตอนนี้รออยู่ครับรอน้องอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปพาน้องไปเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปหาพ่อต่อเลยนะครับเมื่อกี้เมมเต็มครับโอ้โห GoPro เมมเต็ม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้องนี้ถ่ายนะครับในการ จะไม่ได้ถ่ายตอนขับรถจะถ่ายตอนที่เราลงเดินหรือว่าเราเที่ยวเล่นนะครับโอเคนะครับไป
ทำอะไรนะ เอ็นมี40 ตั้งหัว และโจ๊กเกอร์
รถติดมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ใกล้สนามหลวง